สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในบทที่ 3 ต่อนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราเรียนไปนะครับ ในระบบการสั่นสะเทือนนะครับ เราทราบแล้วว่าจะมีอยู่ 2 ระบบ นั่นก็คือระบบการสั่นสะเทือนนะครับ แบบเสรีนะครับ ซึ่งแบบเสรีนะครับ เราก็แบ่งออกเป็นนะครับ แบบเสรีนะครับ ไม่มีความหน่วง กับอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือเสรีนะครับ มีความหน่วงอันที่2นะครับ ก็คือระบบการสั่นสะเทือน แบบบังคับ ในระบบการสั่นสะเทือนแบบบังคับนะครับ เราก็แบ่งออกได้เป็น2ระบบ ก็คือระบบการสั่นสะเทือนนะครับ แบบบังคับนะครับ ไม่มีตัวหน่วง อีกระบบหนึ่งนะครับ ก็คือระบบการสั่นสะเทือนแบบบังคับมีตัวหน่วงนะครับ อันนี้ก็คือนะครับระบบของการสั่นสะเทือนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะกลับทบทวนนิดนึงนะครับ สัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนไปนะครับในหัวข้อ 3-3 นะครับ ระบบการสั่นสะเทือนนะครับ แบบเสรีนะครับ ไม่มีตัวหน่วง แบบเสรีไม่มีตัวหน่วงนะครับ เราก็จะมีรูปใช่ไหมครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก้อนมวลนะครับ แล้วก็สปริงนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ได้วาดรูปของผลตอบสนองนะครับ ของแอมพลิจูดนะครับ ของการสั่นสะเทือนนะครับ เราพบว่าที่แอมพลิจูดนะครับ เริ่มต้นตรงนี้นะครับ กับแอมพลิจูดสุดท้ายนะครับ มีค่าเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ หาสมการนะครับ ตั้งแต่การสั่นสะเทือนเกิดขึ้นนะครับ เราได้ว่านะครับ sum f เท่ากับ mx dot dot ใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็ได้ว่า mg มีค่าเท่ากับ kx 0นะครับ ที่เรา rewrite สมการไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะได้สมการนะครับ ของระบบการสั่นสะเทือนนะครับ mx dot dot บวกด้วย kx มีค่าเท่ากับ0นะครับ ซึ่งสมการนี้นะครับก็เป็นสมการที่ 3-3-3 ใช่ไหมครับ ในหน้า 87 จากนั้นนะครับ เราเอา m หารตลอด สมการเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ x dot dot บวกด้วย k ส่วนด้วย m x มีค่าเท่ากับ0นะครับ เป็นสมการที่ 3-3-4 สมการ 3-3-4 ตัวนี้นะครับ สมการเนี้ย ก็คือเป็นสมการของระบบการสั่นสะเทือน เป็นสมการ เชิงอนุพันธ์สามัญอันดับ2นะครับ นี่ไง เชิงสมการเชิงอนุพันธ์สามัญอันดับ2แบบเชิงเส้น x ยกกำลัง1แบบเอกพันธ์ ไม่มีพจน์แยกต่างหากนะครับ ก็คือสมการที่ 3-3-4 สมการที่ 3-3-4 นี้นะครับ เป็นสมการของระบบการสั่นสะเทือนที่มีก้อนมวลนะครับ1ก้อนมีสปริงนะครับ1ตัว สมการ 3-3-4 นี้แทน ระบบนี้นะครับ เป็นการแทนระบบนี้นะครับ จากนั้นใช่ไหมครับ เมื่อเราได้สมการเชิงอนุพันธ์สามัญอันดับ2แบบเชิงเส้นแบบเอกพันธ์นะครับ เราได้ละ ต่อไปนะครับ เราก็ต้องมาหาผลเฉลย เราได้สมการแล้ว เราก็ต้องแก้มาหาผลเฉลย เราทำอย่างไรนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นตัวดำเนินการตัว d นะครับ จาก x dot dot ใช่ไหมครับ เราก็เป็น d กำลังสอง x บวกด้วย k ส่วนด้วย m d k ส่วนด้วย m k ส่วนด้วย m x มีค่าเท่ากับ0นะครับ เราเปลี่ยนใช่ไหมครับ ตัวดำเนินการมาจากตัว x dot dot มาเป็น d กำลัง 2x ใช่ไหมครับ จากนั้นเราจะสังเกตได้ว่าเรามีตัวร่วม x ตัวนี้นะครับ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ดึงออกมานอกวงเล็บ เป็น d กำลังสองบวกด้วย k ส่วนด้วย m x มีค่าเท่ากับ0เอา x มาหารฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสม x ไปหาร0ตั้งหารด้วย x ก็ได้เท่ากับ0เหมือนเดิม เราก็เป็น d กำลังสองบวกด้วย k ส่วนด้วย m มีค่าเท่ากับ0จากนั้นนะครับ เราเปลี่ยนเป็นตัวดำเนินการตัวต่อไปนะครับ ก็คือตัว s กำลังสองบวกด้วย k ส่วนด้วย m มีค่าเท่ากับ0นะครับ คุณจะเห็นได้ว่าใช่ไหมครับ เราเห็นได้ว่าจากสมการนี้นะครับ มาเป็นสมการ s กำลังสองเนี่ย เปลี่ยนเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ได้อธิบายให้เราฟังแล้วนะครับว่าในบทที่ 1 ซึ่งสมการนี้นะครับ เราทราบว่า x มีค่าเท่ากับ e ยกกำลัง st โดยที่ s เป็นตัวไม่รู้ค่านะครับ ซึ่งเราก็ได้มา2พจน์ใช่ไหมครับ ได้คำตอบแทนลงไปในสมการเราก็ได้2พจน์ว่า e ยกกำลัง st คูณด้วยในวงเล็บเนี่ย e ไม่เป็นมีไม่เท่ากับ0เพราะฉะนั้นในวงเล็บเท่ากับ0นะครับ เราย้อนกลับไปดูในบทที่1นะครับ เราเปลี่ยนตัวดำเนินการออกมาใช่ไหมครับ จากตัว d มาเป็นตัว s จาก s เราต้องการหารากของสมการใช่ไหมครับว่า s มีค่าเท่าไหร่ เราก็ใช้คำว่าสมการ s1 s2 นะครับ มีค่าเท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac หารด้วย 2a จากนั้นนะครับที่เราแทนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราพบว่านะครับ ที่เราแทนไปเราได้มีค่า s1 s2 มีค่าเท่ากับบวกลบ square root k ส่วนด้วย mj คำตอบ s1 และ s2 นะครับ ไม่ใช่คำตอบครับก็คือว่ารากของสมการ s1 และ s2 มีค่าเท่ากับ square root k ส่วนด้วย mj นะครับ จากนั้นนะครับ เราเปิดกลับไปในหน้า 10 นะครับ ในหน้า 10 รากของสมการ s1 s2 s3 นะครับโทษทีนะครับ s1 s2 นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้อยู่3กรณี กรณีที่1นะครับ เป็นจำนวนจริง จำนวนจริง และไม่ซ้ำ ถ้าใช่ ถ้า s1 s2 เราใช่นะครับ xc ของเราจะมีค่าเท่ากับ c1 e ยกกำลัง s1t บวก c2 e ยกกำลัง s2t แต่ถ้ารากสมการของเรานะครับ s1 s2 ไม่ใช่จำนวนจริง เป็นอันที่2ก็คือ s1 s2 เป็นจำนวนเชิงซ้อนสังยุค ถ้ารากของเราเป็นจำนวนเชิงซ้อนสังยุคนะครับ ซึ่งเราดูแล้วว่านะครับ รากสมการของเรานะครับ ที่เราหาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตรงนี้นะครับ มันเป็นจำนวนเชิงซ้อนสังยุคเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเอาค่า xc ในกรณีนี้นะครับ เราได้ xc ว่า xc มีค่าเท่ากับ e ยกกำลังอัลฟา t นะครับ a cos beta t บวกด้วย b sin beta t เราก็เอาสมการนี้นะครับ ไปใช้งาน นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ารากของสมการนะครับของเรา s1 s2 นะครับไม่ใช่เป็นจำนวนเชิงซ้อนสังยุคนะครับ s1 มีค่าเท่ากับ s2 เป็นจำนวนจริงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะได้ว่า x มีค่าเท่ากับ c1 บวก c2 t e ยกกำลัง st นะครับ สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับ เราก็หาค่า xc ในกรณีที่2เราหาค่าใช่ไหมครับได้ละนะครับ xc ของเรานะครับ ในกรณีที่2นะครับ ในหน้า 88 นะครับในหน้า 88 xc นะครับ มีค่าเท่ากับ e ยกกำลัง alpha t a cos beta t บวกด้วย b sin beta t นะครับ แต่เนื่องจากว่า อัลฟามีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นสมการของเราก็มีค่าแค่ x มีค่าเท่ากับ a cos beta t บวกด้วย b sin beta t นะครับ เป็นสมการที่ 3-3-5 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ในหน้า 89 นะครับ ต้องทบทวนเรานิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เนื้อหาเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่เข้าใจ concept นะครับ ในหน้า 89 นะครับ เราก็มาหาว่าโอเมก้า n นะครับ มีค่าเท่ากับ square root k ส่วนด้วย m จากนั้นนะครับ เราได้ค่าตัวนี้มานะครับว่าความถี่ธรรมชาติ มีค่าเท่ากับ square root k ส่วนด้วย m ใช่ไหมครับ เราก็เลยกลับไปแก้สมการเชิงอนุพันธ์สามัญอันดับ 2 นะครับ แบบเชิงเส้นแบบเอกพันธ์สมการที่ 3-3-4 x dot dot บวกด้วย k ส่วนด้วย mx มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ สมการเนี้ยเปลี่ยนใหม่นะครับ โดยใช้ที่เรารู้ตรงนี้แล้วนะครับว่าโอเมก้า n มีค่าเท่ากับ square root k ส่วนด้วย m เพราะฉะนั้นนะครับ เราเปลี่ยนใหม่นะครับ เขียนให้อยู่ในรูปของความถี่ธรรมชาติได้เท่ากับ x dot dot บวกด้วยโอเมก้า n กำลังสอง x มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ เป็นสมการที่ 3-3-8 เราได้สมการใหม่ละนะครับ สมการเนี้ยดัดแปลงรูปร่างนิดนึงนะครับนะเขียนสมการ 3-3-4 ตัวนี้นะครับ เขียนอยู่ในรูปของค่าความแข็งของสปริงและก้อนมวล แต่สมการ 3-3-8 นะครับ เราเขียนอยู่ในรูปของความถี่ธรรมชาติ ต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเหมือนเดิมนะเราก็ทำการ หาค่า x นะเปลี่ยนเป็นตัวดำเนินการตัว d ใช่ไหมครับ นะจากตัว d เปลี่ยนเป็นตัว s จากเปลี่ยนตัว s เราพบว่าเราได้ ค่าของ complex number จำนวนสังยุตเราก็ไปเปิดหน้า 10 เราได้ x ออกมานะครับ x ออกมาก็คือ a cos omega nt บวกด้วย b sin omega nt สมการ 3-3-8 นะครับ จากนั้นนะครับ ไอ้เจ้าสมการ 3-3-8 ตัวนี้นะครับ สมการ 3-3-8 ตัวนี้นะครับมันยังไม่ใช่ผลเฉลยบริบูรณ์ เนื่องจาก a คือค่าเท่าไหร่ไม่รู้ นะครับเพราะเรารู้เพียงแต่ว่า a คือค่าคงที่ b คือค่าเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ โอเมก้า n รู้ square โอเมก้า n มีค่าเท่ากับ square root k ส่วนด้วย m รู้ ถ้าเรารู้ค่าความแข็ง เรารู้ก้อนมวลเราวัดหาค่าได้นะครับ t เวลาเรารู้เพราะฉะนั้น เราเลยต้องหา ค่า a และค่า b หาค่า a ค่า b หาอย่างไร ใช้ initial condition นะครับ initial condition ก็คืออะไร คือเงื่อนไขเริ่มแรก ที่ เวลา t เท่ากับ0 x มีค่าเท่ากับ x 0 x dot มีค่าเท่ากับ v 0นะครับ เราเอาเงื่อนไขเริ่มแรกตัวนี้นะครับ ไปแทนค่านะครับ ไปแทนค่าในสมการนะครับ ที่ 3-3-8 นะครับ เราแทนค่าเรียบร้อยเราก็จะได้ค่า a ค่า b ออกมานะครับค่า a ที่เราแทนลงไปนะครับ มีค่าเท่ากับ x 0ค่า b นะครับ ที่เราหาออกมาได้มันก็คือ v 0ส่วนด้วยโอเมก้า n นะครับ เมื่อเราได้ค่า a ค่า b แล้วใช่ไหมครับ จากสมการ x มีค่าเท่ากับ a cos omega nt บวกด้วย b sin omega nt เราก็เลยเอาค่า a มาใส่ในนี้ เอาค่า b มาใส่ในนี้นะครับ มันก็จะเป็นผลเฉลยบริบูรณ์นะครับ ผลเฉลยบริบูรณ์อันแรกนะครับ ก็คือสมการที่ 3-3-10 x มีค่าเท่ากับ x 0 cos โอเมก้า nt บวกด้วย v 0ส่วนด้วยโอเมก้า n sin โอเมก้า nt นะครับ สมการ3-3-10 ใช่ไหมครับ เป็นสมการแรกใช่ไหมครับ ที่เราหามา จากนั้นนะครับ เขาก็หาต่อไปอีก นะครับ คือเขา rewrite สมการหาต่ออีกนะครับ โดยใช้คุณสมบัติ phasor นะครับในหน้า 91 ใช่ไหมครับเนี่ย เราก็รู้แล้วว่าตัวนี้มี cos ตัวนี้มีไซน์เพราะฉะนั้นบางครั้ง cos เป็น0บางครั้ง cos เป็นไซน์เป็น0บางครั้ง cos เป็น1บางครั้งไซน์เป็น0ไซน์เป็น1หรือบางครั้งมีทั้ง2อันเลยนะครับเขาก็ใช้มุมไซน์และมุมฟรีนะครับในการหา จากนั้นก็เอา1คูณเข้า1คืออะไร x 0ใหญ่หารด้วย x 0ใหญ่นะครับคูณเข้าไปในสมการที่3-3-10 นะครับ จากนั้นเขาก็จัดตัวแปรนิดหน่อยนะครับเขาก็ได้สมการออกมาเป็นสมการที่3-3-16 นะครับ x มีค่าเท่ากับ x 0 x ใหญ่นะครับ0 x ใหญ่0นะครับ คูณด้วย cos โอเมก้า nt ลบฟรี สมการ3-3-16 จากนั้นเขาใช้มุมไซนะครับ หาอีกนะครับ ก็ได้ x มีค่าเท่ากับ สมการที่3-3-19 นะครับ x ใหญ่นะครับ0ไซน์ โอเมก้า nt ลบ ไซน์นะครับ3-3 จากนั้นนะครับเรามี3สมการ ซึ่งเรา rewrite ไปนะครับมี3สมการคำตอบ x ตัวนี้นะครับ มันเป็น x ตัวเดียวกันนะครับ x ตัวเดียวกันเนี่ย x ตัวเดียวกัน x ตัวเดียวกันนะครับ กับ x สมการ3-10เนี่ยครับ x ตัวเดียวกัน เราก็ต้องมานั่งเลือกใช้ว่าเอ๊ะ เราจะใช้สมการไหน10 16 19นะครับ ในหน้าที่94นะครับในหน้า94 ก็ได้เขียนคำอธิบายแล้วนะครับว่าหา ถ้า10สมการที่10เนี่ยมันมีทั้งไซน์มีทั้งคอสมันหายากนะครับสมการที่16นะครับ การเคลื่อนที่หลังเส้นโค้งนะครับสมการที่19การเคลื่อนที่หลังเส้นโค้งนะ เราควรที่จะเลือกใช้ไหนก็มีเหตุผลนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราก็ หยุดกันอยู่ตรงนี้นะครับ สรุปผลตรงนี้ สรุปครั้งที่แล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์จบคลิปนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะต่อคลิปต่อไปนะครับ